เริ่มครับ ตื่นแล้วครับจะไปโรงเรียนสายครับ ตื่นแล้วครับ จะ6 โมงแล้วครับ ไป นะครับ นี่ก็ 6:27ประมาณ 6:30เราก็เตรียมตัวจะออกกันแล้วพร้อมครับเติมพลังก่อนไปเรียนครับอันนี้มื้อด่วนมื้อด่วน ถึงเรียนแล้ว โอเค ตอนเช้าที่7 โมงจะมีงานอะไรลูกจะมีงานอะไรบ้างครับ
บวกเลขกับจดปัญหา
ก่อนเข้าแถวใช่ไหม
ก่อนเข้าแถว
ที่บางคนเขาเรียกอะไรคาบศูนย์ใช่ไหมก่อนคาบหนึ่งก่อนที่จะขึ้นคาบหนึ่งเรียกคาบศูนย์
ใช่ ก่อนคาบหนึ่ง มี6 คาบ
อ๋อ ยกคาบ
ต้องเรียน6คาบ
แต่นี่มีคาบศูนย์เพิ่มเติม7 โมงก่อนที่จะเคารพธงชาติอันนี้เฉพาะห้องคณิตห้องหนึ่งที่ครูเขาจะมีงานให้ทำก่อนเข้าแถวเพราะฉะนั้นมาเช้าก็จะได้ทำถ้ามาสายก็อดทำ
ห้องหนึ่ง อดทำ
เพราะฉะนั้นมัสลินต้องมาแต่เช้าทุกวัน7 โมงเนี่ย 6:50แล้วพูดไปพูดมาโอเค พร้อมไหมครับ <laughs> ไป บ๊ายบายครับ5 โมงครับ มารอรับ มนัสวินเรียนพิเศษครับ อัศวิน เอ๊ะ <laughs> ทำหน้าพิเศษวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ได้รางวัลมาด้วย
วันนี้ได้รางวัลด้วยโอ้โหนี่ตอบข้ออะไรนะตอบ
ข้อยากๆตอบ9ฉบับ
โอเค
นี่ดูสิกินเข้าไปใน
ยังไงครับกลับมาทำการบ้านต่อ ไหวไหม <laughs> ขณะนี้ก็เวลาเท่าไหร่ละ 16 นาฬิกา 6 โมงเย็น
สระบัวนั่นทำมัน
เฮ้ ฝันดีนะครับ
โอเคครับ
แค่บอกฝันดีหน่อย
ฝันดีนะครับ
บ๊ายบาย <laughs>